เพื่อนๆป้าจะผสมข้าวขาว 2 กิโลนะคะ ใส่ข้าวกล้อง นี่ข้าว ไรเบอรี่สีดำๆ ป้ามือไม้เท้าชานะคะ ป้ากินมาแล้ว10 กว่าปี ดีขึ้นค่ะผสมแล้วแต่ความพอใจของเรานะ ข้าวไรเบอรี่กับ ข้าวกล้อง ป้ากินมาแล้วค่ะ มือไม้ไม่ชาเลย ถือโทรศัพท์เยอะไง ถือโทรศัพท์มันก็เกี่ยว ไฟฟ้ามันดูด ก็จะผสมไป เอาที่เราพอใจว่าจะใส่มากใส่น้อยข้าวกล้อง นี่ป้าจะ กินประจำค่ะ มันดีขึ้นเยอะนะเพื่อนๆทำตามดูค่ะ เห็นผล มือไม้ไม่ชา ผสมเสร็จแล้วเพื่อนๆเท่ากับได้3 กิโล ข้าวขาว2 กิโลข้าว แดงกิโลหนึ่ง ข้าวกล้อง ไรเบอรี่ยิ่งดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เท่ากับ ถุงหนึ่ง1 กิโล ป้าจะซื้อตุนไว้เพราะว่าอยู่อำเภอป้ามันไม่มี ร้าน ขายอาหารไทยต้องไปซื้อใน ตัว จังหวัดป้าไม่ค่อยเข้าไปเลยซื้อมาทีเดียวเลย3 กิโลนี้ก็กินได้เป็นปีค่ะป้าไม่ค่อยกินข้าว เพื่อนๆหุงเสร็จแล้วค่ะ ข้าวไรเบอรี่ ผสมกับข้าวขาว อันนี้ มันเป็นล้วนๆนะคะไรเบอรี่นี่ป้าผสมกับข้าวขาวแล้ว กินแบบนี้มา15 ปีแล้วค่ะ มือไม้ไม่ชาเมื่อก่อนชาถือโทรศัพท์ก็ชา แขนขาชา จะต้มยำ ไก่ค่ะเพื่อนๆปีกไก่นะป้าชอบกินยิ่งได้กินกับขนมจีนยิ่งดีเลยนะ จะต้มขนมจีนพวกนี้เพื่อนๆ พริกใส่เยอะเหมือนกันนะ ใส่มะขามเปียกกันเพื่อนๆ ใส่เปรี้ยวๆเลย สุกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ สดจากต้นนะคะ สีสวย ไอ้พวกนี้แช่ตู้เย็นไว้ มันเลยดำ เพื่อนๆต้มยำไก่ กินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้กินข้าว นี่ป้าเอาไว้ใส่ตู้เย็นกินวันต่อไป